สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura เช่นเคย คลิปนี้พาพี่เหมียวมาเสี่ยงบาทากันอีกแล้ว โดยเราจะด่าลูกยากูซ่าไปเรื่อยๆค่ะ อย่างเช่น
เฮ้ย นายเนี่ย ขาสั้นชะมัดเลยอะ หน้านายเนี่ยโปะแป้งมาอย่างกับเค้ก อย่างนายเนี่ยไม่คู่ควรกับสมองของฉัน
นายเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยนะ
จะเห็นว่าลูกยากูซ่าเนี่ยก็ด่ากลับเช่นกันค่ะ ชนิดที่ว่าด่ามาด่ากลับไม่โกง นี่คือคำพูดตอนหมดความอดทนค่ะ ซึ่งมันหมายความว่าคุณเนี่ยช่างใจร้าย ทุกคนเนี่ยช่วยกัน support พี่แตงกวาได้นะคะ ด้วยการกดไลค์และกดแชร์ ส่วนทางด้าน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย